สวัสดีครับในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ก็อย่างที่บอกนะว่า มีสั่งมาล็อตหนึ่งล็อตนี้สั่งมันได้มาพร้อมๆกันก็เลยน่าจะได้ลงอาทิตย์เดียวกันกับที่เราเปิดอุลตร้าแมนนะครับ ก็จะเป็น อีก เซตหนึ่งของ Blokees หรือ Blokees นั่นเองนะครับ ที่คุณพ่อ โอเค ตอนแรกก็คิดไม่คิดว่าจะเล่นสายนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคุณพ่อละเลิก ความเป็นไรเดอร์ไปแล้ว แล้วก็ เซนไตคุณพ่อไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับ ก็มาเห็นบล็อกนี้ก็โอเคมันค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ ราคาก็ ไม่แรงด้วย ดูจากดาวอังคารนะ ก็คิดถ้าคนไม่รู้นะดูก็ ก๊อปหรือเปล่าของไม่มีลิขสิทธิ์หรือเปล่า เพราะว่า ไอเซนไตกับไรเดอร์อยู่ด้วยกันนะไม่แปลก แต่ว่ามันมีอุลตร้าแมนอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ทำให้หลายๆคนแปลกใจว่านี่มันของก๊อปหรือเปล่า บอกไว้เลยว่าไอชุดเนี้ย ถ้าจะรอชุดนี้ที่เป็นกล่องเนี้ยสีแดงอย่างเงี้ย ไม่มีทางที่จะออกขายนอกจีนนะครับ เพราะว่ามันเป็น ต้องก็คือฮิวนั่นแหละ ต้องคือมีแต่ฮิวอย่างเดียว อาจจะต้องรอแบบ ออก ไรเดอร์ออกมา 9 แบบเซนไต 9 แบบอุลตร้าแมน 9 แบบออกมาเป็นบล็อกพิเศษของมันเองเหมือนกับ Transformer ที่เป็นตัวรุ่นDefender version ตัวเล็กนั่นเองนะครับไอ้ตัวเนี้ย มันจะเท่ากับ Defender นะ อันนี้ก็เอามาเป็นในแบบหนึ่งตัวนะ เพราะว่าเพิ่งไปได้ Bumblebee มานั่นเองนะครับที่เซเว่นเนาะ ก็ ทำไม คุณพ่อบอกก่อนว่าทำไมมันถึงอยู่ด้วยกันได้ มันจะเป็นอยู่นี่นะครับ มันเป็นโปรเจกต์ Hero Station เป็นโปรเจกต์ Exclusive จีนโดยเฉพาะนั่นเองนะครับ จะเป็นการจับมือกันระหว่างซึบุริยะกับโตเอะ แล้วคร่าวๆเนาะคร่าวๆก็จะจับมือกันของซึบุกับโตเอะเพื่อไปบุกตลาดจีน มันจะเป็นอย่างเงี้ยออก merchandise ที่ อยู่ในคอลเลกชันเดียวกันได้ โดยใช้หัวว่า Hero Station สามารถมีการ stage show ได้แต่อะไรแต่ จะไม่ cross หมายความว่า stage show เนี้ย ขึ้นป้ายเลยมีไรเดอร์อุลตร้าแมนอยู่ แต่ว่าไรเดอร์อุลตร้าแมนเนี่ยจะไม่มาช่วยกันสู้เหมือนกับหนัง special movie Kamen Rider vs Ultraman สมัยก่อนของโชวะ มันก็จะคือ stage Ultraman คือ stage Ultraman Ultraman โชว์คนเดียวไรเดอร์โชว์คนเดียวไป ไม่เกี่ยวกัน ออก merch ได้ออกสินค้าด้วยกันได้ แต่ จะไม่มีทางที่จะเห็นอุลตร้าแมนซีโร่ เวอร์ชัน ดับเบิลหรือดับเบิลใส่ชุดเกราะซีโร่ไม่มีทางมี หรือ เซนไตขี่หุ่นมาตีกับซีโร่ก็ไม่มีทางมี ที่เป็น merch แบบรวมกันแบบรวมๆกัน นอกจากจะเป็น merch อย่างนี้นั่นเองนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ มี จุดเสียเปรียบได้เปรียบกันหลายๆอย่างแต่ก็ยอมนะเพราะว่าจีนมันตลาดค่อนข้างใหญ่นะญี่ปุ่นยังไงก็ยอมนะถ้ามันตีได้ก็คือ ยอมไปนั่นเองนะครับก็อยู่ในหัวนี้เป็นของ Blokees นะครับอย่างที่บอกว่า เพราะฉะนั้นหัวเนี้ยมันจะขายแค่ในจีนเท่านั้นไอเนี้ยมันเป็นของฮิวเพราะฉะนั้นมันก็ตามนั้นเลยนั่นเองนะครับถ้าแบบ อยากจะรอลิขสิทธิ์ก็อาจจะต้องรอแบบออกมาสัก มันอันนี้มันจะมีอยู่ ตัวละ ก็ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็ซีรีส์ละ3แบบ4แบบ แล้วก็จะมีตัวพิเศษเป็นตัวทองอีกนั่นเองนะครับก็จะมี ตัวทองจะเป็น Decade เนาะ แล้วก็จะมี Double มี Decade แล้วก็มีโอสโอสจะเป็นสีนี้ทั้งตัวนะแล้วก็จะมีมอไซค์ของ Decade นะครับ พร้อมปืนเนาะพร้อมปืนของ DN ปะ ใช่ปะ มั้งไม่รู้เหมือนกันปืนอะไรไม่รู้ แล้วก็ทางด้านอุลตร้าแมนจะมี Ultimate Zero นะฮะแล้วก็ Zero จะเป็นตัวธรรมดามีเซเว่นมีเบเลียวเบเลียวจะเป็นตัวสีนี้อย่างเดียวเหมือนกันแล้วก็จะมีเจนบอทนะครับ แล้วก็เซนไตจะเป็นโกไคเลสสีทองแล้วก็โกไคเลสโกไคซิลเวอร์โกไคบูแล้วก็ไอหุ่นยนต์ของมันนั่นเองนะครับก็ rate ถ้ากล่องไหนถ้าสมมติ carton อ่ะมันจะมีเท่าไหร่12 13กล่องใช่ไหม carton หนึ่งถ้ามันออกซีโร่นี้มันจะไม่ออกซีโร่นี้ หรือถ้ามันออกโกไคเลสมันจะไม่ออกโกไคเลสทองถ้ามันออกโกไคเลสทองปุ๊บมันจะกิน rate ของโกไคเลสเฉยๆนั่นเองนะฮะก็ตามนั้นเลยนะฮะ โอเค นี่พ่อบอกคุณพ่ออ่ะคุณพ่อลืมจะว่าจะให้ดูหลายทีแล้ว อึ๊บ ผมเคยเป็นติ่งมันมาก่อน ผมเคยเป็นติ่งมันมาก่อนนะฮะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผมเคยเป็นติ่งมันมาก่อนอันนี้007ผมเคยเป็นติ่งมันมาก่อนนะฮะก็ตามนั้นเลยนะอ่ะ มาแกะกันดูเอาจริงๆนะ เอาจริงๆก็คือ มันเป็นกล่องที่การันตีอุลตร้าแมน เพราะว่าคุณพ่อได้จาก กลุ่มเพื่อนๆนักสะสม ของ Blokees ในไทยนี่แหละเขามาปล่อยให้ในราคามิตรภาพนะฮะ ก็ตามกลุ่มนั่นเองนะฮะก็จะเป็นเซตอุลตร้าแมนทั้ง4ตัวเลยซึ่งจริงๆทั้งหมดเนี่ยคุณพ่ออยากได้แค่แจนบอทแต่ว่าราคามันค่อนข้างจะดีก็เลย อ่ะ เขาปล่อยมาขนาดนี้แล้วก็เลยเอามาก็ได้ มีวิธีประกอบหลายทั้งหมดเลยเนาะอันนี้ได้เจนบอทนะ เจนบอทก็คือ Jumbo A หรือ Jumbo S ที่กลับคืน มาใหม่ในเวอร์ชั่น ซีโร่นะ เพราะว่าเจนบอทที่เป็นหุ่นยนต์ที่เป็นเครื่องบินเนี่ย มันไม่มีในรุ่นตัวใหญ่ที่เราเก็บกันเนาะ เพราะฉะนั้น รุ่นนี้มันตัวนี้มันเลยค่อนข้างจะอยากได้เป็นพิเศษนั่นเองนะฮะ แล้วก็โอ้ประกอบง่ายนะประกอบ คุณพ่อไอ้บัมเบอร์บีเนี่ย คุณพ่อให้ลูกประกอบให้นะ ลูกคนเล็กประกอบให้ก็จริงๆก็ไม่ได้เด็กมากนะ แต่ว่า ก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้ประกอบยากขนาดนั้นนะ โอเค ข้างตูดพี่ไม่มีอะไรเลย ขอดูหน่อยสิ ประกอบอันนี้เข้าไปก่อน เหมือนเดิมนะ ถ้าเสียงออกข้างเดียวก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เพราะว่า ต้องสุ่มดู แอบดูข้างๆเอา อ๋อ ดูปีกสิปีกเป็นยังไงนี่ ปีกมันจะเอา อย่างนี้ออก โอเค ก็ถูกแล้วนี่ อ๋อ โอเค เมื่อกี้ใส่ไม่ตรงรู ค่อนข้างจะประกอบง่ายนะ เพราะไม่มีอะไรเลยนะ เจนบอทเป็นแค่เครื่องบิน เป็นแค่เครื่องบินเท่านั้น แต่ก็อยากได้ไง เพราะว่ายังไงคุณพ่อ เก็บ Ultimate Force Zero อยู่แล้วไง แล้วเจนบอทยังไงมันก็ต้องเก็บป่ะ เพราะฉะนั้นมันเอาไปยืนคู่กับ แก๊งได้ แล้วก็อันนี้มันเครื่องบินของหน่วยแซปป่ะ หรืออะไร หรือเครื่องบินของใคร บินข้างๆเจนบอท อ๋อ ผิดสาย โอเค ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันชน ก็เจนบอทก็ไม่มีอะไรเนาะจริงๆถ้าไม่ให้เจนบอทคุณพ่อก็พูดว่าได้ว่าเกลือนะ แต่เผอิญว่ามันเป็นเจนบอทไง คุณพ่อเลยอวย ก็เลยไม่เกลือนั่นเองนะฮะ มา ก็อย่างที่บอกนะมันการันตีซีโร่เซเว่นเจนบอทแล้วก็แบเรียลเนาะเบเรียล แต่เราไม่ดูอันนี้กว่าจะได้รู้ว่าเป็นตัวอะไรทีเดียวเนาะ อ่ะแล้วคุณพ่อโยนเมนูคู่มือมาทิ้งทำไมเนี่ย ซีโร่พี่ซีโร่นะฮะ อู้อันชิ้นเล็กอู้ รู้สึกว่าอย่างนี้จะน่าจะต่อยากกว่าอุลตร้าน่าจะต่อยากกว่า ทรานส์ฟอร์เมอร์นิดนึงมั้งถ้าอย่างนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าชิ้นส่วนมันจะเล็กๆเนาะ แกน คุณพ่ออุ้ย แกนมันจะแกนเอาด้านเข้าโอเค อู้ โอเค ด้านนี้เข้าด้านนี้ประกบ ประกอบยากกว่า Transformer อยู่นิดนึงนะ เพราะว่า Transformer ไม่มีอย่างนี้เนาะ Transformer มันมาเป็นแค่หน้าหลังเลย โอเค แล้วก็ หัวซีโร่ไม่มีอะไรเยอะ แขนขา อาวุธ โอเค ก็ แขน อุ้ย หุยเนี่ย หุยมันเล็กเล็ก หุยนี่มันเล็กเล็กนะ โอเค แขน แล้วก็มือ อ้าว อ๋อ อยู่นี่ อู้ ตายแล้ว เอ๊ะ ถูกแล้ว โอเค เอ๊ะ อันนี้มันใช่แขนไหมเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่แขนนี่ แล้วเอาอะไรมาติดเนี่ย เอ้า ดูซิ แล้วนี่มันอะไรเนี่ย มันใช่แขนเหรอ แล้วแขนไปไหนอีกข้างหนึ่ง งั้นประกอบขาก่อนละ ประกอบตัวก่อนละกัน อ๋อ นี่เอว อันนี้เอว โอเค เล็กเหลือเกิน เดือยบวก เดือยบวก เมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนละ อ๋อ อยู่นี่ อ๋อ นี่มันเบเลียว โอเค เอาเอวเข้า เอวเข้าแบบนี้ โอเค แล้วก็ ต้นขา อุ้ย อุ้ย เด้งทุกสิ่งทุกอย่างเด้งหมด โอเค กระเท้า โอเค ขามันจะคล้ายๆกับ คล้ายๆ เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อถูกแล้ว โอ้ยตาย ขามันจะคล้ายๆกับพวกรุ่น 3,000เนาะ เอ้ยรุ่น1,200เอ้ยไม่ใช่รุ่น12เนาะรุ่น12 13รุ่นที่ขาแบบเป็นล็อกนิดหน่อย หัว แล้วก็แขนโอเค อ๋อถูกแล้วนี่เมื่อกี้คุณพ่อ อ๋อ อ๋อเราเข้าใจแล้วคุณพ่อใส่หัวไหล่ผิดนี่หว่า โอเค ก็ว่าอยู่ว่าทำไมแขนมันแปลกๆไม่เหมือนกันสองข้าง โอ้ตัวมันจะใหญ่กว่าบับเบิลบีหรือเปล่านี่ โอเค ก็มีอาวุธ เทียบกับพี่บีดิอุ๊ยใหญ่กว่าบับเบิลบีแฮะ คุณพ่อคิดว่ามันจะตัวเท่ากับบับเบิลบีเนาะอ๋อใหญ่กว่าเฉย ก็ข้อค่อนข้างจะเหมือนเดิม แน่นแต่ว่าคุณพ่อให้ข้อของรุ่นตัวใหญ่ค่อนข้างแน่นกว่านี้จะข้อค่อนข้างแบบบิดได้เหมือนกับพวกเนี้ย แนะนำมาถ้าอยากจะบิดเล่นนะคุณพ่อค่อนข้างแนะนำ B นะเพราะว่า Bubble Bee มันสามารถทำได้อย่างนี้แหละ <laughs> เป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวที่มันดัดได้ค่อนข้างเยอะนะ โอเคก็ซีโร่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเซเว่นกับเบเรียลน่าจะไม่ยากแล้ว น่าจะไปยากที่เบเรียลเพราะว่า ตัวมันเป็นเบเรียลอ่ะ นี้เป็นอาจารย์เซเว่นนะฮะ มีใส่ไอสลักเกอร์อุ้ย ใส่ไอสลักเกอร์เข้าไป ที่หัวแสดงว่ามาถือได้นะเพราะว่ามันถอดได้ เอาด้านนี้เข้าจำได้แล้ว ตัว โอ้มีมือปล่อยแสงให้ด้วย เซเว่น เซเว่นเซเว่น โมโลโบชิแดน โอเค เอาเอวก่อนละกัน เอวอยู่ไหน เนี่ยเอว อึ๊บ ดันเข้าแก๊ก โอเคต่อได้ตัวหนึ่งก็ ตัวต่อมาก็ค่อนข้างจะ ง่ายขึ้นนิดนึง แล้วมั้ง เอ๊ะ ผิดด้านเหรอ โอ้ยเล็ก โอเคเมื่อกี้น่าจะผิดข้าง โอเคแล้วก็ ขาของ คุณพ่อเซเว่นไม่มี อะไรแปลกก็ขาธรรมดา ไม่มีเอามีลายแฮะนึกว่าไม่มีลูกลาย นึกว่าไม่มีลวกลาย โอ้โห แข็งเป๊ก ไม่ชอบนะมันแข็งเกินนะ แข็งมากอะ บางทีกลัวไงกลัวหัก กลัวใส่เข้ามาแล้วหัก เพราะมันแข็งเกินนะ เพราะว่าสัดส่วนมันประหลาดด้วยมั้งมันขาน่องมันใหญ่กว่าต้นขาไงคุณพ่อเลย ดูแล้วงงๆบางทีนี่มันต้นขาหรือมันน่อง โอ้ จานเซเว่นหลุดง่ายฮะ โอเคน่าจะไม่หลุดแล้ว เอ๊ะยังไม่สุดนี่ โอเคน่าจะโอเคละ หรือเปล่า ไม่หลุดแล้วแหละ น่าจะไม่หลุดแหละ แล้วก็แขน อุ้ย อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ กระเด็น ชิ้นมันเล็กเล็กเนาะเล่นก็ ระวังนิดนึงก็ดีเนาะ พี่ก็เล็กเกิน อันนี้จะเป็นแขนข้างขวา แขนขวานะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นแขนซ้าย เกือบ <laughs> ผิดรู โอเคแล้วก็ assemble มี หัวถอด Eye Slugger ได้แต่ว่าไม่มีมือถือ Eye Slugger อะไรนะนี่ ใจเย็นนะ แล้วพี่จะถอด Eye Slugger ได้เพื่อ บีม อ่ะ แล้วก็ได้มือยิงซึ่งเซเว่นพี่เซเว่นไม่ได้ใช้มือยิงแบบนี้เท่าไหร่ พี่เซเว่นใช้แสงจากหน้าผากฮัลโหล ก็ยิงก็มีนะแต่น้อยนะ อันนี้ก็จะเป็นเบเรียลนะครับซึ่งเบเรียลจะเป็นสีม่วงทั้งตัวนะฮะ ม่วงจริงม่วงแบบม่วงที่จริงใจ ม่วงม่วงนะ หัวเบเรียล โอ้แล้วดูยาก ธรรมดาก็ว่ายากแล้ว ม่วงพี่ยากหนักกว่าเดิมอีก เป็น โอเคเป็นแบบนี้เนาะ มันหัวมันไม่เหมือนกันกับรุ่นซีโร่ เพราะว่าท่อนหัวไม่เหมือนกัน อุ้ย ลองประกอบดูก่อนเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ก็เปลี่ยนข้าง มันเล็กเล็กนะรุ่นนี้คือแบบ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงเราคงไม่ได้เจอกันอีกสักพักหนึ่งนะรุ่นแบบนี้ เล็กเกิน โอเคน่าจะผิดด้านนะเพราะมันมีเดือยอยู่ น่าจะข้างนี้ถูกแล้ว ใช่ปะ เฮ้ยไม่ใช่ด้านเมื่อกี้ถูกแล้วเอาเข้าไป เพราะว่ามันมีเดือยแหลมอยู่สองอันเนี่ย ต้องดันเข้าไปสุดกว่านี้ เมื่อข้างนี้มีเดือยรับ โอเคได้แล้ว ตัวพี่เบเรียล วิดเฮด แล้วก็ช่วงเอว เหมือนเดิม เอวอยู่ไหน เอวพี่เบเรียลอยู่ไหน กรอบขามันก็ได้หาเอวไม่เจอ เบเรียลก็ค่อนข้างง่ายนะสีเดียวกันทั้งตัว ไม่มีหน้าหลัง เฮ้ย เดี๋ยว ถูกปะเนี่ย อ๋อ ถูก อย่างที่บอกนะว่า เท้าอ่ะ ขามันเล็กกว่าเท้า คุณพ่อเลยงง ชอบงงว่า อันไหนมันเป็นขาไหนมันเป็นเท้า เอ้ย อันไหนมันเป็นขาไหนเป็นน่อง เป็นแข้ง เป็นต้นขาไหนคืออันไหนไม่รู้นะ ดูไม่ออก อ่ะ นี่ อันนี้เอวเนาะ สีมันเหมือนกันทุกสิ่งอย่างจนดูไม่ออก ได้แล้วสินะ โอ้ โอเค โอ้แบเรียวค่อนข้างแน่น แล้วก็แขนไม่น่ายาก โอเค ก็ถ้าไม่ติดว่า ข้อมันเล็ก ชิ้นมันเล็กไปนิดนึงนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่ค่อนข้างได้นะ เทียบกับราคาแล้วก็โอเคนะ เพราะว่า ราคาโดยปกติมันก็จะเท่ากับ Transformer นะ ก็ประมาณ 70 80 90 100 แล้วแต่ร้าน ว่าไปได้ร้านไหนมานะ แต่ก็อยู่ที่ราวๆนั้นเนาะ โอเค อึบ Battle Giga Riser แบเรียวมันต้องถือคว่ำๆ แล้วก็แหกๆหน่อยยืน โอเค ก็น่าจะประมาณนี้กับพี่เบเรียว ซึ่งจริงๆเบเรียวค่อนข้างจะดูดีกว่าสีใสตัวอื่นนะ เพราะสีใสตัวอื่นมันไม่มีอะไรให้เลยนะ เบเรียวยังอุตส่าห์ทำตาสีตามาให้นิดนึงนะฮะ โอเค เบเรียวก็สูงพอๆกับ B เนาะ ซีโร่มันดูสูงเพราะเขามันยาวนะ มันเลยดูสูงกว่าชาวบ้านเขานั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้ แล้วกันเนาะ20 นาที มัวแต่ประกอบนะ ก็ไปลองจัดได้แล้วก็ B คุณพ่อเห็นเลเว่นแต่บ้านคุณพ่อเขาเริ่มบางสาขาเขามี รีมาแล้ว ซึ่ง Bubble Bee ถ้าไม่ซีเรียสกล่อง2มันจะมี Bubble Bee สีเหลือง อันนี้เป็นสีทองนะ ก็จะมี B สีเหลืองมารีในกล่อง2ที่เป็นซองสุ่ม ไม่รู้ว่าคนไทยจะเอาเข้าเซเว่นหรือเปล่า ก็ ต้องรอทางนิชิเวิลด์นั่นเองนะฮะก็ถ้าไม่ซีเรียสก็ไปรอกล่อง2ก็ได้เก็บ Transformer กับ Megatron แทน แล้วก็พวกนี้อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเป็นเอาเป็นกล่องแดงอย่างเงี้ยคิดว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์เข้าไทยคงไม่มีแบบถูกลิขสิทธิ์คงไม่มีแต่อาจจะ ต้องรอแบบเข้ามาเป็นเพราะว่า รอเป็นแบบแก๊งซีโร่แก๊งอุลตร้าแมนอย่างเดียวแก๊งไรเดอร์อย่างเดียวแก๊งเซนไทอย่างเดียวพวกนี้อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เข้าได้แต่ว่า ก็อาจจะต้องรออาจจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้คุณพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะออกยังไงหรือเปล่านะฮะแต่ว่า ถ้ามันขายได้คุณพ่อเชื่อใจว่า มันก็ออกอยู่ดี นั่นเองนะฮะคุณพ่อค่อนข้างชอบเซเว่นนะ โอเคก็ ประมาณนี้ กับ4กล่องนี้นั่นเองนะครับไป หาจัดได้ตามแอปส้มแอปม่วงมีชุดนี้มี ถ่ายรูป หน้ากล่องนี้ไปก็ได้แล้วก็ลองไป search ด้วยรูปดูยังไงก็ขึ้นนะฮะ ก็ตามนั้นเลยนะครับวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่เนาะวันนี้สวัสดีครับ